สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกคลิปแล้วนะครับที่ผมจะพามารู้จักกับผลงานศิลปินมากหน้าหลายตานะครับในวงการศิลปะนะครับผม และวันนี้เป็น EP สุดพิเศษนะครับที่ผมจะมาพาทุกคนมารู้จักกับศิลปินนะครับที่ ได้ลงผลงานไปในวันนี้นะครับ เป็นผลงานเพลงของพี่เอก heartrocker นะครับ คือใจผูกเจ็บนะครับวู้ฮู้ โอเค ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกคลิปนะครับผมสำหรับ EP 2 นะครับ ที่เราจะพาทุกคนมาพูดถึงผลงานศิลปะจากศิลปินต่างๆนะครับผมสำหรับรายการ artraiwa นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ฝากติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วผมจะเอางานศิลปะจากใครที่เป็นเด่นๆในวงการนี้หรือว่าน่าสนใจมาเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผมและวันนี้เหมือนที่พูดไปเมื่อกี้เลยครับ คือวันนี้มีเพลงของพี่เอก heartrocker นะครับคือเพลงใจผูกเจ็บนะครับที่เพิ่งปล่อยไปในวันนี้เลยไม่แน่ว่าวันนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันเพิ่งข้ามเที่ยงคืนมาแล้วนะครับ ใช่นะครับก็เป็นของเมื่อวานนี้นะครับผมตอนเช้าเลยนะครับ ซึ่งผมว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจเพลงนี้มันน่าสนใจ คนวาดนี่มันน่าสนใจมากๆเลยครับ ก็เลยอยากจะพาทุกคนไปรู้จักกับเขามันเลยนะครับผมไป โอเคครับก็ มาทำความรู้จักกับคนวาดงานนี้กันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเพลงใจผูกเจ็บนะครับของพี่เอก heartrocker นะครับเป็นผลงานจากdantehill นะครับชื่อว่าพี่ตีนะครับผมซึ่งผมก็เพิ่งได้รู้จักกับแกเหมือนกันเพิ่งได้รู้จักทำความรู้จัก research หาข้อมูลแกนะครับว่าแกคือใครนะครับผมก็คือแกเป็นคนวาดแนว character นะครับเป็นคนวาดแนว comic นะครับไม่ใช่ comic สิคือหลังจากที่ฟังมานะครับคือแกเพิ่งจะกลับมาวาด comic ก็งานนี้แหละครับคือแกตอนแรกแกทำงานอื่นอยู่นะครับเป็นงานลายเส้นอื่นเลยนะครับก็เลยไม่ได้กลับมาใช้ลายเส้นของ comic ตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับผมซึ่งตอนนี้แกกลับมานะครับซึ่งแกเด่นทางด้านวาดรูป character มากสำหรับที่ผมดูนะในเนื้อหาในเพจแกนะครับผมทุกคนสามารถไปติดตามแกได้นะครับที่เพจEnjoy Art Comic นะครับแล้วก็ YouTube นะครับ YouTube dantehill นะครับผม ผมจะเรียกว่าดันเต้แล้วกันนะครับพี่ดันเต้แล้วกันหรือว่าเรียกพี่ตีก็ได้เหรอคิดก่อนเอาใครดีวะ พี่ตีแล้วกัน โอเคสำหรับผลงานเพลงนะครับของพี่เอกนะครับเป็นคน ร้องครับพี่เอก heartrocker เป็นคนร้องนะครับแล้วก็คนที่เป็นคนแต่งเพลงนี้คือพี่ต้นนะครับพี่ต้นกอสเปลนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้ทุกคนดูนะครับว่าแกเป็นใครนะครับผมซึ่งพี่ต้นแกเป็นคนออกแบบเนื้อร้องทำนองนะครับแต่ว่าพี่เอก heartrocker เป็นคนเอามาร้องนะครับผมก็มีการ train อะไรต่างๆนานากันนะครับผมกระบวนการนี้ผมจะไม่พูดแล้วกันซึ่งว่ามันหลายคนน่าจะมีคนพูดไปแล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงกระบวนการทำงานกันก่อนนะครับซึ่งอันนี้โอ้โห ผมไปนั่งฟัง Q&A ของพี่ตีมานะครับในไลฟ์สดใน YouTube มาสดๆร้อนๆเลยคือหลังจากที่ฟังมานะครับอาเชี่ยกูพีคมากกับอันนี้ คือสิ่งที่ผมพีคเลยนะครับ คือ storyboard 1 วัน 90 รูป โอ้โห คือ god มาก คือเป็นยอดมนุษย์คนหนึ่งนะที่ผม <laughs> คิดว่าคือคนนี้ โอ้โห ไม่ธรรมดาแน่นอนครับสำหรับพี่ตี๋ dantehill นะครับผม ก็ในส่วนของ storyboard จะใช้เวลา 1 วันนะครับ 90 รูปอาจจะมีปรับเปลี่ยนกันบ้างในวันต่อไปนะครับ แต่ใน process การทำงานทั้งหมดอ่ะ1 อาทิตย์นะครับ ในการทำงานทั้งหมดที่ผมฟังแกมานะครับ คือ 1 อาทิตย์ผมได้ย่อยมาแล้วนะครับ ว่าพูดกันสั้นๆ ให้ทุกคนได้เข้าใจเผื่อ ถ้าอยากไปฟังคลิปที่แกพูดนะครับ สามารถไปดูได้ที่ YouTube ของ dantehill เลยนะครับผมซึ่งไปติดตามกันได้ที่ YouTube ที่แฟนเพจกันของแกได้เลยนะครับผมซึ่งในส่วนตรงเนี้ยแกใช้เวลาประมาณ 4-5 วันในการทำทั้งหมดอ่ะก็คือรวมๆมันอาจจะประมาณอาทิตย์หนึ่งอะครับรวมบีบงานมาด้วยนะ 3 วันสุดท้ายอ่ะคือเป็นการเก็บงานไว้ทุกคน คือร่าง story ประมาณวัน 2 วันที่ผมฟังแกนะครับ คือ story 90 รูปอ่ะเชี่ย 90 รูปนะเว้ย คือมันเยอะมากนะครับ แล้วก็มันเป็นอะไรที่ god มากๆอ่ะคือคนหนึ่งสามารถรูปวันหนึ่งได้ 90 วัน 90 รูป หรือเก็บงานรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยคือใช้เวลาน้อยมาก คือเป็นงานที่แกบอกว่าเป็นงานด่วนมากๆเลยนะครับ ที่แกได้รับว่าจ้างมานะครับ จากพี่ๆทีมงานของพี่เอกนะครับ คือแบบโอ้โหหลังจากที่ฟังนะครับ ก็คือแบบมันเป็นอะไรที่ god สุดๆเลยนะ ไม่รู้ว่าจะให้คำนิยามยังไง ผมให้ขอเรียกแกว่า god แล้วกันนะครับโอเค แล้วก็นะครับในส่วนของผมได้ฟังแกนะครับ ฉากที่ยากที่สุดของแกนะครับ คือฉากระเบิดนะฉากรถระเบิดที่ทุกคนได้ดูนะครับ คือฉากมันจะมีฉากรถระเบิดฉากหนึ่งคือฉากนั้นแกบอกว่าแกเป็นฉากที่แกทุ่มมากๆ และแกห่วงมากๆกับฉากนี้นะครับ ซึ่งมีทีมงานคอยช่วยอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ผมคิดว่าเป็นฉากที่มัน OG เหมือนกันผมชอบฉากนี้มาก ผมเป็นอีกฉากหนึ่งที่ผมชอบนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าผมประทับใจฉากไหนนะครับ ผมในส่วนของตรงนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของงานเนี่ยแกจะเน้นไปทางผมฟังในไลฟ์สดของแกนะครับ คือแกจะเน้นไปทางให้เด่นไปทางมือนะครับ ก็คืออยากให้แสดงอารมณ์ในทางมือ เพราะว่าเขาบีบมาให้พี่เอกว่าไม่ต้องการให้เห็นหน้าของพี่เอกนะคือเขาต้องการที่จะเห็นอารมณ์ แต่ไม่เห็นหน้า อันนี้แม่งก็โหดเหมือนกันนะครับทุกคนคือเป็นอะไรที่ต้องเรียบเรียงกันอย่างดีนะครับ ซึ่งที่ทำงานเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมแล้วก็สิ่งนี้นะครับคือเป็นอะไรที่ god อีกอันนึงนะครับ คืองานเนี่ยมันเป็นทำงานไม่ถึง 3-4 คนนะครับอาจจะรวมตัดต่อด้วยประมาณ 5 คนคือประมาณนี้นะครับ คือทีมตัดต่อนี่คือเอควานะครับผมอาจจะอ่านชื่อผิดหรือว่ายังไงขออภัยด้วยนะครับ คือทีมงานตัดต่อก็เป็นส่วนหนึ่งคนใส่เอฟเฟกต์ก็ส่วนหนึ่งนะครับ แยกไว้อาจจะคนเดียวกันนั่นแหละ ผมคิดว่านะหรืออาจจะไม่ใช่ผมอาจจะฟังมาผิดนะครับ แต่ว่าคนหลักๆเนี่ยคือพี่ตีร่าง storyboard คือแกนะครับ แล้วก็เป็นคนคุมงานทั้งหมด process ทุกอย่างคือพี่ตีนะครับผมพี่ตีดันเต้แล้วก็มีทีมงานคือพี่มินแล้วก็พี่ซันนะครับที่ผมฟังแกนะครับคือผมเพิ่งรู้จักเหมือนกันสามคนนี้เป็นศิลปินที่ผมเพิ่งรู้จักเหมือนกันเป็นคนที่ทำงานแนวนี้ยากผมคิดว่าทุกคนน่าจะชอบนะครับสำหรับใครที่เป็นสายการ์ตูนหรือว่าเป็นสายอนิเมะหรือว่าเป็นสายวาดเป็นสายแนวๆเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะชอบนะครับก็คือหลักๆก็คือ3คนที่คอยเก็บงานนะครับก็คือพี่ตีเป็นตัวหลักแล้วก็อีก2คนอาจจะเป็นลงสีแล้วก็คอยเก็บงานต่างๆนะครับของพี่ตีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเทคนิคกันต่อไปนะครับผมเทคนิคนะผมหลังจากที่ผมฟังมานะครับงานเนี่ยคืองานแอนิเมชันไม่ใช่แอนิเมชันมันเป็นภาพประกอบนะครับกึ่งแอนิเมชัน frame by frame นะครับผมคือเป็นภาพประกอบทำสำหรับเป็นภาพประกอบนะครับทุกคนแล้วก็ไปทำเป็นแอนิเมชันอีกทีนึงคือแล้วก็ในส่วนของ process 3คนเนี่ยก็จะมีทำเป็น frame by frame ด้วยนะครับผมก็จะอยู่ในหนึ่งในนี้นะครับแต่ว่างานเนี่ยคือภาพประกอบนะครับผมเป็นกึ่งแอนิเมชันโอเครู้กันไว้เท่านี้ดีกว่าถ้าอยากไปฟังเพิ่มเติมคือไปฟังในไลฟ์สดของพี่ตีได้เลยนะครับผมก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับภาพประกอบผมจะพูดถึงสีครับคือมันไม่พูดไม่ได้ครับคือสีเนี่ยเป็นอะไรที่สื่ออารมณ์มาได้ดีมากครับหลังจากที่ดูภาพ original ของพี่ตีนะครับในไลฟ์สดคือ original มีสีที่เยอะมากแต่เอาจริงๆแล้วตอนที่มาตัดต่อตอนที่มาเกรดสีอีกทีนึงอ่ะเขาจะเป็นหน้าที่ของคนตัดต่อแล้วนะครับก็คือหน้าที่เนี่ยผมคิดว่าเขาคุมโทนได้ดีมากนะครับเขาใช้สี2สีนะครับที่ผมคิดว่ามันเป็นสีที่เข้ากันนะมันเป็นสีที่เฉดที่มันเข้ากันอ่ะคือสีฟ้านะครับเป็นสีที่แบบจะบ่งบอกถึงแบบอารมณ์แบบความสงบความเงียบความสุขุมอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้เราดูแบบนุ่มสบายในช่วงของ MV ตอนแรกๆอ่ะคือผมฟังแล้วแบบมันกำลังจะบิ้วให้ทุกคนคือมันกำลังจะบิ้วเราขึ้นไปอ่ะสีมันเลยจะออกสีฟ้าๆหน่อยนะคือแบบเน้นว่ามันมีความรักมีความอบอุ่นนะครับผมแล้วก็ฉากหลังเนี่ยคือจัดเต็มเลยคือใส่พลังเต็มที่นะครับสีแดงคือสาดใส่เต็มที่อ่ะพวกผมบอกเลยว่าตรงเนี้ยเป็นอะไรที่กินใจมากนะครับแต่ว่าเราไม่เห็นถึงรายละเอียดสีจริงๆเท่าไหร่นะครับถ้าผมไม่ได้ดูที่ไลฟ์สดของแกผมก็จะไม่รู้เลยว่าสีจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้นะสีที่คนตัดต่อที่ editor เกี่ยวมาคือผมคิดว่าโอเคนะสำหรับการใช้เศษ
Hesse.
เฉดว่าสั้นเฉดสีนะครับที่บอกถึงอารมณ์ของงานของภาพนั้นได้นะครับผมแล้วก็ไปต่อที่มุมกล้องเลยนะครับผมมุมกล้องนะครับพี่ตีได้ใช้มุมกล้องที่หลากหลายมากเลยนะครับผมสำหรับงานนี้นะครับทั้ง medium หรือ close up long shot นะครับแต่ถ้าเห็นในงานนี้หลักๆคือ close up เลยคือผมเห็น close up นี้แบบคือดีมาก close up ที่แกใช้นะครับคือเป็นการสื่ออารมณ์ที่แบบบางทีมันทำให้เราเห็นภาพเลยในการ motion ที่มันทำให้เราแบบรู้สึกแบบบีบเข้าไปนิดนึงครับของภาพแล้วใน close up แบบมันจะมีความแคบอยู่แล้วทุกคนคือมันทำให้เราอึดอัดอยู่แล้วในมุมอึดอัดเนี่ยมันจะมีแบบความที่แบบว่ามีอารมณ์แฝงว่าความสะใจความแบบโหดร้ายอยู่ใน close up ตรงนั้นน่ะคืออย่างที่คนเห็นคือในมุมที่แบบ ผมเห็นได้จากมุมหนึ่งคือ มุมที่เป็นเพื่อนในทีมอะครับที่เห็นแค่หน้าเห็นแค่ปากแล้วกำลังยิ้มอ่ะแล้วจากสีฟ้าค่อยๆกลายเป็นสีแดงอ่ะคือแบบกูกำลังแบบเหมือนตัดไปที่ความเลวร้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คนจะคิดนะคือผมให้ความหมายของงานไว้ประมาณนี้เลยอ่ะคือผมคิดออกได้ประมาณนี้เลยคือผมอารมณ์ผมอ่ะคือ Impact กับสีมากๆแล้วก็ในส่วนของต่อไปนะครับผมจะพูดถึงซีนนะครับซีนที่พี่ตี dantehill ใช้นะครับคือจากที่พูดไปตอนแรกคือ story 90 รูปนะครับผมคือมันตัดมาแล้วมันจะเหลือประมาณที่แกบอกคือประมาณ <coughs> 80 รูปนะครับ แล้วผมก็มานั่งนับดูเมื่อเช้านี้คือมันนั่งนับเลยว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่ซีนมันมีกี่รูปผมนับได้ประมาณ 72 คือรวมทั้งหมดเลยนะรวมทั้งหมดเลย 72 รูปซึ่งผมอาจจะนับผิดไปเดี๋ยวอาจจะนับตรงไหนพลาดไปนะครับอาจจะมีตรงที่มันซ้อนๆกันอันนี้ผมอาจจะไม่ได้นับไปแต่คือคร่าวๆคือประมาณ 70-80 รูปแล้วกันทุกคนคือเหี้ยโอ้โหผมแม่งนับถือเลยแล้วก็นับถือคนตัดต่อนับถือทุกคนมากเลยนะที่แบบสร้างสรรค์งานที่แบบโคตรพีคโคตรสุดยอดเลยนะครับคืองานนี้เป็นงานที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ดีมากๆเป็นงานภาพประกอบที่เอามาทำได้ดีมากๆเลยนะครับดีใจที่พี่เอกได้มาติดต่องานของพี่ดันเต้ไปนะครับผมแล้วก็แต่ก็ติดใจที่ว่าโอ้โหอาทิตย์หนึ่งอะโหดมากนะครับพี่ผมประทับใจในงานพี่มากเลยนะครับถ้าพี่ดูอยู่ผมอยากจะบอกว่าผมติดตามเลยนะครับผมแล้วก็ผมดีใจที่ได้เห็นงานพี่นะครับผมจะติดตามตลอดไปนะครับพี่โอเคครับผมโอเคครับแล้วก็มาถึงช่วงก่อนจะสุดท้ายนะครับคือฉากที่ผมประทับใจที่สุดนะครับผมมี3ฉากนะครับที่ผมประทับใจที่สุดคือฉากมันจะมีฉากนึงไหมที่ถ้าฟังในเพลงนะคือฉากที่คุณฮาร์ทแหละฮาร์ทตัวเอกของเราอ่ะที่แบบกำลังนั่งอยู่ในเหมือนคุกเข่าอยู่ในเวทีเหมือนแบบโดนทุกคนกำลังรุมประณามตุ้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 มอ่ะฉากนี้มันทำ impact ผมเหมือนกันคือมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันต้องไปดูในเนื้อเรื่องกำกับด้วยนะครับสำหรับคนที่ดูเนื้อเรื่องแล้วจะอินขึ้นมามากเลยสำหรับฉากตรงนี้คือมันเหมือนเราโดนทำร้ายทางอ้อมอ่ะแล้วเราแบบไอ้ที่เราต้องคุกเข่าอ่ะแล้วมันเป็นมุมที่แบบผมเรียกได้ว่า long shot ได้ไหมน่าจะเรียกได้ว่า long shot ก็อาจจะได้นะหรืออาจจะเป็น medium เพราะว่ามันมี มุมแล้วก็ perspective ที่วางไว้แบบไกลๆสักหน่อยนิดนึงนะซึ่งผมคิดว่าผมประทับใจฉากนี้มากสีก็โอเคเลยผมคิดว่าเฟี้ยวมากนะครับแล้วก็ฉากต่อไปนะคือฉากรถระเบิดครับฉากรถระเบิดนี่โอ้โหคือ ดูครั้งแรกนี่คือแม่งบีบน้ำตากูชิบหาย บอกเลยนะคือแบบโอ้โห แทบได้ว่าเกือบนะครับเกือบจะซึมนะครับพี่ฉากนี้เป็นฉากที่น้องสาวของคุณฮาร์ทได้รถระเบิดนะครับคือติดอยู่ในรถน่ะแล้วก็ได้รถระเบิดไปนะครับแล้วก็ตายกลายเป็น โอ้โหตูมตามเลยคือฉากนี้พี่ตีแกบอกว่าคือแกวาดแบบใช้เวลาคือแบบแกทุ่มกับฉากนี้มากเพราะว่าอยากจะให้ฉากนี้มันสื่ออารมณ์ได้แบบปัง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 เลยอะ <laughs> แต่ที่ฟังแกมาก็คือมันก็ดีอ่ะผมประทับใจมากฉากนี้อีกหนึ่งฉากนะครับแล้วก็ฉากสุดท้ายที่ผมชอบนะครับคือฉากช่วงท้ายเลยคือช่วงท้ายที่หลังจากที่ฮาร์ดได้รับหน้ากากจากวิญญาณปริศนาตนนั้นน่ะคือมันจะมีฉากที่อุ้มน้องสาวอ่ะคือถ้ามันจะเป็นฉากที่ไปเอาน้องสาวมาจากศพไว้ทุกคนไปเอาน้องสาวมาจากในโรงอ่ะแล้วแบกน้องสาวที่พันผ้าออกมาไอ้เหี้ยฉากนี้คือแม่ง พีคสัสคือ วาดเท่มากแล้วกิมมิคคืออุ้มน้องสาวนะครับแล้วก็มีมือไขว้อยู่ตรงเนี้ยคือกูประทับใจมากฉากนี้ผมประทับใจมากคือเป็นฉากที่เฟี้ยวผมสามฉากนี่เนี่ยคือกินใจผมมากในเพลงของใจผูกเจ็บนะครับของพี่เอก heartrocker นะครับซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับสำหรับงานของพี่ตี๋ dantehill นะครับผมมาถึงช่วงสุดท้ายของเรานะครับผมซึ่งในตัวส่วนตรงนี้นะครับผมอยากจะขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณทางเพจของพี่แดนเต้ที่อนุญาตให้ผมนำเนื้อหาบางอย่างแล้วก็รูปบางอย่างที่มาใช้ได้ในงานนะครับผมซึ่งผมก็ขอบคุณแล้วก็ขออนุญาตไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ผมคิดว่าผมอยากจะพูดถึงงานตรงนี้งานศิลปะที่คนศิลปินต่างๆได้นำออกมาเผยแพร่นะครับซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้จักว่าใครเป็นคนทำนะครับในส่วนของคนบางคนเขาอาจจะมองแค่เนื้อหาหรือเพลงหรืออะไรตรงเนี้ยแต่ว่าในส่วนของคนที่ทำงานตรงเนี้ยมันมองได้ไปที่แบบคือกูอยากรู้แบบว่าใครเป็นคนทำเอาตรงๆเลยคือผมอยากรู้นะครับว่าใครเป็นคนทำซึ่งงานมันเฟี้ยวอ่ะเราก็อยากรู้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนทำแล้วเขาให้ความหมายกับงานยังไงเราก็เลยอยากจะไปศึกษาเขาในตรงนี้นะครับผมซึ่งผมก็ได้ไปศึกษามาซึ่งผมก็ดีใจแล้วก็เข้าใจกับเนื้อหาความหมายของงานของพี่ตีมากๆนะครับซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วก็เป็นอะไรที่บีบแล้วก็กอดจัดหนึ่งอาทิตย์นะครับอย่าลืมว่าทุกคนเป็นอะไรที่กอดมากนะครับผมแล้วก็ในช่วงสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะขอบคุณ อีกทีนะครับสำหรับคนที่เข้ามาติดตามผมนะครับ แล้วก็เข้ามาติดตามคลิปอื่นๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะทำเพจทำ YouTube ที่เกี่ยวกับผลงานศิลปะของแต่ละคนนะครับ ศิลปินต่างๆนะครับ ที่บางคนอาจจะไม่รู้จักว่าเขาคือใคร เขามาทำงานนี้ได้ยังไง เขามาทำให้ศิลปินนี้ได้ยังไงนะครับ มันมีที่มายังไง เป็นงานแนวไหนนะครับผมซึ่งผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ยังไงฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมและผมจะมากับ EP อะไรต่อไปนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพาทุกคนไปสนุกกัน แล้วก็พาไปรู้จักกับศิลปินมากหน้าหลายตาในยุคนี้ แล้วก็ในยุคก่อนยุคใหม่ยุคอนาคต ยุคไหนก็ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกันนะครับ ว่าเขาคือใครเขาเป็นยังไงเขามีให้ความหมายของงานเขายังไงนะครับผมแล้วก็ณสุดท้ายนะครับ ขอขอบคุณทีมงาน Home Sweet Home สวายนะครับ ที่ได้อนุญาตให้ผมนำเพลงหรือว่าบางส่วนมานำใช้ในคลิปวิดีโอของผมนะครับ ซึ่งผมจะไม่ขอสร้างรายได้กับผลงานจากคลิปช่วงนี้ที่ผมทำแล้วกัน เพราะว่าผมตั้งใจที่จะโปรโมทศิลปินจึงอยากจะให้วงการของศิลปะมันให้ทุกคนได้เข้าถึงคุณค่าของมันให้มันมากขึ้นนะครับ ว่างานเนี่ยเราควรที่จะให้คุณค่ากับศิลปะนะครับ ไม่น้อยไปกว่าอาชีพอื่นๆนะครับ ซึ่งอาชีพอื่นๆก็สำคัญทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองและทุกคนสำคัญหมดนะครับผมและผมขอขอบคุณนะที่นี้นะครับ ที่ให้โอกาสและใครที่ชมคลิปผมนะครับผมและวันนี้ผมก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้าติดตามยังไงกดกระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจไว้ให้ผมด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับศิลปินคนไหนก็คอมเมนต์มาให้ผมได้นะครับ ถ้าผมหาข้อมูลได้ผมจะหามาให้เต็มที่ที่สุดเลยนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ติดตาม EP 2 ของผมนะครับ แล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับ bro แล้วเราเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ
เพราะว่ามันไม่มีสิ่งใดทดแทนความเจ็บที่มาจากปลายนิ้วมือของใครต่อใคร ทับถมไปด้วยถ้อยคำตอกและย้ำให้ใจต้องเจ็บช้ำฉันพยายามแล้วแต่ข้อความที่เห็นยังทิ่มแทงว่าเคยพ่ายแพ้และอ่อนแอสักแค่ไหน ยังไม่รู้เมื่อไร